ความลำเอียง คำว่า ความไม่ถึงความลำเอียงในธรรมทั้งหลาย ความว่า ไม่ถึงฉันทาคติ ไม่ถึงโทสาคติ ไม่ถึงโมหาคติ ไม่ถึงภยาคติ ไม่ถึงด้วยอำนาจแห่งราคะโทสะโมหะ มานะทิฏฐิ อุทธัจจะวิจิกิจฉา อนุสัย ไม่ไป ไม่ออกไป ไม่เลื่อนลอย ไม่แล่นไปด้วยธรรมทั้งหลาย อันทำให้เป็นพวก เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า และไม่ถึงความลำเอียงในธรรมทั้งหลาย คำว่าผู้นั้นแลเรียกว่าผู้สงบ ความว่า ผู้นั้นเราเรียกคือ บอก พูด แสดง แถลงว่า ผู้สงบ เข้าไปสงบ เข้าไปสงบพิเศษ ดับ สงบระงับแล้ว เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า ผู้นั้นแลเรียกว่าผู้สงบ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสตอบว่า ผู้ใดไม่มีความถือว่าของตนในโลก เมื่อไม่มีความถือว่าของตน ย่อมไม่เศร้าโศก และไม่ถึงความลำเอียงในธรรมทั้งหลาย ผู้นั้นแล เรียกว่าผู้สงบ